เอาละครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาเปิดแพ็คแพลทินัมให้ผมเองบ้างนะครับ 1 แพ็คด้วยกันนะ วันนี้ผมก็คาดว่าจะมีไอเทมเข้ามานะครับ มันก็มีเข้ามาจริงๆนะ แต่ก็เป็นแค่แพ็คเงินนั่นเอง แพ็คเงินเริ่มกลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ ชดเชยเงินเข้ามานะครับ สักพักหนึ่งเนี่ย ก็จัดแพ็คเงินมากันต่อเลยนะ นักเตะราคาไม่ต้องลงกันเลยนะครับ เป็นผลดีกับการเปิดแพ็คนะมา คือเปิดให้มาประมาณ 3-4 คนนะครับ รู้สึกว่า ไม่ดีเลยนะ ได้มากสุดแค่เนม่านะครับ แต่ถ้าเนม่าในตอนเนี้ย โอ้โห ถือว่าคุ้มแหละ มาครับผม มาดูเอ้ย เปิดให้ตัวเองจะเป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ก็เปิดตอนประมาณ จะเที่ยงนะ เปิดตอนสว่างนะครับ แสงจะได้จ้านะ ใช้ความเชื่อนี้แล้วกันนะครับ เปิดให้น้องๆนี่คือแบบ เปิดตอนมืดแล้วมันก็เลยไม่ค่อยมีแสงนะครับ เกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> แค่ SS Lucky Box ก็รู้ได้ถึงความ ย่ำแย่แล้วนะครับ 1 ล้านไม่มาเลย โอเคมาเรา 90 ชื่อก่อนแล้วกันนะครับ ราคายังแพงอยู่ยังไม่ลงนะ แต่ผมมีความรู้สึกว่า ราคามันเริ่มร่วงๆมาแล้วนะครับ มาตัวแรก ผมก็เลยรีบมาเปิดนะ คลายครับ ผมเชื่อว่าแพ็คแพลตินัมเดือนหน้ามันต้องได้มากกว่าเดิมแน่นอนนะครับ เปเยครับผม ไม่ใช่พาเยนะ มาตัวที่3 อื้อหือ หนักกว่าน้องโมกอีกนะเนี่ย ไม่เป็นไรเรา 90 ชื่อเรายังไม่หวังนะครับ เราไปหวังที่ 10 ชื่อนะ 10 ชื่อจะได้ดีกว่าน้องโมเก้หรือเปล่านะ เอาแค่ 50 ชื่อให้รอดก่อน อย่าเพิ่งไปมองตรงนั้น มาเซโลมาแล้วแสงสีทองตัวแรกตัวที่2เป็น มาเซโลมาทำไม2ตัวตัวที่3 แดเนียล อัลเวสครับผม ผมก็ยังยืนยันนะ เปิดยังไงก็ 100M ขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าต่ำกว่า 100M คือ เดี๋ยวนะ 800 515 บาทมาได้ 48M นะครับ เราก็ต้องจริงๆแค่ 80M ขึ้นไปก็คุ้มแล้ว แต่ว่าด้วยราคานักเตะตอนนี้ เปิดไปนะมันต้อง 100 อัพนะครับ Come on 30 ชื่อครับผม Torres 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 โอ้โห ผมนี่เทพเจ้าตัวสุดท้ายไปเนี่ย เฮ้ย จริงด้วยเพื่อนๆ ตัวสุดท้ายจริงๆว่ะ อะไรจะขนาดนั้นเนี่ย มาเชราโน่ครับ ดูดิ ดูความเป็นตัวสุดท้ายของผมดิ มาเชราโน่ เอสเซียง โอ้โห ไม่ท้ายก็ <laughs> ตัวรองสุดท้าย เฮ้ย ผมนี่มันไม่ธรรมดาเพื่อนๆ มา ยังคงเส้นคงวาคงฟอร์มนะ เปิดอาจจะไม่ถึง 100M ด้วยนะครับ ปีนี้ยิ่งหนักเลยนะ ดูราคาถูกกว่าปีอื่นนะครับ messi มา ปีเก้ โห 15 ล้านเลยเนี่ย เมื่อก่อนนี้ตัว 4-5 ล้านนะครับ มาครับ best player ครับผม คือของน้องโมเก้ถ้า bosingwa ไม่มานี่ก็ไม่ถึง100นะครับ ดูว่าผมจะได้อะไรนะ ขอเป็นปี 08 เนี่ยแหละมะ เอโต้ครับ 5M เท่านั้น เฮ้ย ได้ถึง 50M ยังวะเนี่ย หนทางอีกยาวไกลนะสำหรับผม 30 ชื่อครับ ตึงแล้วเนี่ย เปิดตัวสุดท้ายรอไว้เลย เตเวส บาโวครับ <laughs> บาโว อย่ามาเตเวสนะ โอ้โห ปากสั่นแล้วอะ โอ้โห ลากาเซต ขึ้นไปหน่อยเถอะ โอ้โห อาเกโลครับผม 16 ล้านเท่านั้น เปิดอย่างรวดเร็วนะครับ มาถึงใบสุดท้ายแล้ว โอ้โห ตัวไม่ท้ายก็ท้ายสุดแต่เทียโกซินวา 19 ล้านเท่านั้นเองนะครับ โอ้ย แต่อยากได้โดนะ ขอโดไม่ก็ suarez 2 ตัวนี้เท่านั้นนะครับ แต่ใครก็ได้นะ เนมาขึ้นไปรับได้หมดนะครับ จังหวะนี้ นับ 1 ครับ นับ 2 และนับ 3 ครับ โอ้ย รอดไป ป็อกบา ตัวที่ 3 <laughs> โอ้โห ผมเป็นคนที่ คือผมดูหลายๆคนเปิดมา นี่คือได้ดีๆทั้งนั้นนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นแล้วว่าในแพ็คนี้ผมยังเปิดได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ผมเชื่อว่าถ้าเป็น แพลทินัมเดือนหน้าเนี่ย มือขึ้นมาแน่นอนครับ ส่งมากันได้นะ ผมก็จะเปิดนะเดือนหน้าเนี่ย เดือนนี้แย่เหลือเกิน ตอนนี้มูลค่าทีมผมเนี่ยขึ้นมา ประมาณ 1,200 ล้านนะ เพื่อนๆก็คงขึ้นมานะ แต่ผมรู้สึกขึ้นเยอะมากครับ อย่าง ID สำรองเนี่ย จาก 400 ขึ้นมา 800 นะ ขึ้นมา 2 เท่าตัวนะครับ มานับเงินกันดีกว่า ประมาณ 157M นะครับ ซึ่ง ไม่ต่างจากน้องโมเก้หรือน้องโมกเลยนะครับ โอ้โห เป็นไปได้นะ มี 30 ตัวก็ได้ตัวที่ 29 30 อ่ะ มีอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ดีนะ 10 ชื่อมันมานะ 10 ชื่อได้อันดับ 3 นะครับ โอเค สำหรับนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ คือถ้าจะเปิดให้ได้ดีๆ ต้องเปิด ผมว่ามันต้องเปิดเยอะพอสมควรนะ ถ้าเปิดกล่องเดียวนี่ก็ต้องลุ้นกันเหนื่อยนะครับ ลุ้นกัน หายใจหายคอแทบไม่ทันนะ ลุ้นกันแบบ เฮ้ย โอเค เอาละครับ ก็แถมท้ายแล้วกันนะ มันได้มาจากการแลกเชลนะครับ เป็นการ์ดฟรีเลย 30 ชื่อนะครับ ปี 15 นี่เองนะ ronaldo messi suarez นะครับ ตัวแพงๆก็เยอะนะ ยังไงเราก็ น่าจะมีแสงบ้างแหละ ตั้ง 4 ใบนะครับ 20 ตัวล้านขึ้นนะครับ อีก 10 ตัวที่เหลือก็คือหลักแสนนะ เราจะไม่ได้ซานเชสนะครับ อะไรวะเนี่ย 30 ตัวก็ได้ตัวที่ 30 มี 100 ตัวก็ได้ตัวที่ 100 บ้าไปแล้ว อะไรจะขนาดนั้นเนี่ยผมเนี่ย โอ้ messi เอาซี่ เอาซี่ ต้องมีหลายๆใบนะครับ จะเปิดได้ดีๆนะครับ โอ้โห เฮ้ย มันขึ้นขึ้นลงลงครับ ลงขึ้นลงขึ้น เนี่ย ไม่ต้องไปดูบนบนเพื่อนๆ กดลงมาล่างเนี่ย ผมก็ได้อยู่แค่นี้ โอเค เท่านี้แล้วกันนะครับ บวกเพิ่มมาอีก 18 19M แล้วกัน ก็เป็น 176M นะครับ ส่วนวันนี้ก็ต้องลาไปด้วย ป๊อกบาร์นะครับ ปีที่ ดีที่สุดในเกมตอนนี้แล้วนะครับ เพราะว่า World Best ยังไม่เข้านะสำหรับไทยนะครับ โอเคสำหรับตัวนี้ เอาจริง Engine ใหม่เนี่ยจะบอกได้เลยว่าความสมจริงขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยหานักเตะ CDM ดีๆ ยากขึ้นนะ เพราะว่าป็อกบามันก็กลายเป็น CM CM ที่แบบเติมกระจุยกระจายไปแล้วนะครับ ซึ่งฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ย ถ้าปีใหม่ๆอ่ะจะเห็นได้ว่าพวกนักเตะที่เป็นกองกลางตัวรับเนี่ยจะขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่าฟุตบอลสมัยใหม่มันค่อนข้างที่จะต้องขึ้นเกมไปพร้อมๆกันนะ ลงมารับด้วย เติมเกมก็ต้องเติมด้วย ไม่เหมือนบอลสมัยก่อนนะครับ ที่จะเห็นได้จากปีเก่าๆที่นักเตะ CDM เนี่ย มันจะลงมากกว่าขึ้นนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะ <laughs> อย่างนักเตะพวกปีใหม่ๆนี่ไม่มีตัวไหนที่แบบไม่เติมเลยนะครับ ก็พูดเป็นแนวทางให้เพื่อนๆรู้นะว่าทำไมมันเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือการเล่นเนี่ยเราก็ต้องลุกให้มันไม่เสียง่ายนะครับ ถ้าเสียง่ายเนี่ยนักเตะเราจะลงมารับไม่ทันนะครับ ก็เท่านั้นเอง โอเค พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับเพื่อนๆ อีกนิดนึง จริงๆป๊อกบาเนี่ยอาทิตย์นี้ติด Live Boost นะครับ แต่ว่าเซิร์ฟไทยยังไม่อัปเดต Live Boost นะครับ ผมเก็บไว้ขายตอนติด Live Boost แล้วกันนะ โอเคสำหรับนี้ลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นไลน์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปนะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ